ในภาวะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ทุกพื้นที่ของประเทศเป็นพื้นที่เสี่ยงของโรคระบาด ประชาชนชาวไทยได้รับความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเล็งเห็นความเดือดร้อน และทรงห่วงใยต่อราษฎรของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานเงินส่วนพระองค์เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ความช่วยเหลือสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนาม หรือสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยแล้วเสร็จ เมื่อมีการส่งคืนพื้นที่และอาคารสถานที่แก่สถานศึกษาแล้ว สถานศึกษาแต่ละแห่งอาจมีภาระต้องชำระค่าสาธารณูปโภค และค่าใช้จ่ายซ่อมแซมปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิมเพื่อจัดการเรียนการสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า แห่ง มีโรงเรียนที่ปรับเป็นศูนย์โรงพยาบาลสนาม หรือสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยแล้วเสร็จ จำนวน สิบสอง โรงเรียน ได้รับเงินพระราชทานส่วนพระองค์รวมจำนวนทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่นห้าพันหกสิบ บาท นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โรงเรียนที่ได้รับพระราชทานเงินส่วนพระองค์จำนวน สิบสอง แห่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านนาดีหนองไผ่ ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท สอง โรงเรียนบ้านโพนสูง ได้รับเงินพระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท สาม โรงเรียนบ้านดอนยาวประชาอุปการ ได้รับเงินพระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท สี่ โรงเรียนบ้านหนองหลักช้าง ได้รับเงินพระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ บาท ห้า โรงเรียนบ้านกลางหนองดินดำ ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หก โรงเรียนบ้านนาตากลาง ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ด โรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาสรรค์ ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท แปด โรงเรียนบ้านนาขามพดุงวิทยา ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท เก้า โรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท สิบ โรงเรียนบ้านคำเม็กพัฒนบำรุง ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านขอใต้ ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สามหมื่นหกพันสองร้อย บาท และ สิบสอง โรงเรียนบ้านหนองใสพรเจริญวิทยา ได้รับเงินพระราชทานจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท รวมจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่นห้าพันหกสิบ บาท โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง จะได้จัดสรรเงินพระราชทานให้กับโรงเรียน เพื่อใช้จ่ายตามหลักเกณฑ์และแนวทางการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ครู และบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง